ครับพี่อุ๊บครับก่อนหน้าเห็นว่าเปิดกล้องละครไปตอนนี้ปิดแล้วเร็วมากๆเลย
ปิดแล้วเพราะว่าองค์ประกอบ production เราพร้อมเรามืออาชีพ professional เพราะว่าการเตรียมงานหนังละครอ่าละครจะถ่ายยาวเจ็ดเดือนแปดเดือนแต่ก่อนสามสี่เดือนก็เสร็จหนังจริงๆนะห้าวันสามวันสี่วันเขาเสร็จถ้าคุณพร้อม
ครับ ครับ
ทีมงานและที่สำคัญเงินค่ะ
ครับหนังเรื่องนี้ชื่ออะไรครับแต่ว่าที่เป็นเพลง
ส สวรรค์บ้านนอกกกอก The Series
หนังเรื่องนี้เราจะเน้นขายอะไรครับพี่อุ๊บ
คือธรรมชาติเสียงเพลงหนุ่มสาวชาวไร่ชาวนาวิถีชีวิตชาวบ้านและความเป็นกกอกที่หลายๆคนไม่มีโอกาสไปแต่ก็จะได้เห็นในหนังและที่สำคัญนะเป็นการเชิดชูสดุดีคนอีสานชาวอีสานที่มันมีคนบูลลี่ซึ่งคนเรามันทุกภาคทุกประเทศทุกคนในโลกแหละมันมีดีและก็ไม่ดีนะเราจะเน้นตรงนี้ว่าคนที่ดีขยันทำมาหากินไม่งอมืองอเท้าก็มีนะครับและที่สำคัญมันเป็นหนังเพลงเพลงพราวดาวพลูดูเพลินเจริญตากับเหล่าดารามากมายนะครับ
ครับ ซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับก่อนหน้านี้
ไม่ได้เกี่ยวคดีความซึ่งเราคุยกับคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่เรียบร้อยแล้วแล้วเราก็ไปหาท่านคุณนวรัตน์ที่ตำนานดาราในเรื่องแบบไปชื่นชมท่านมากและที่สำคัญคือท่านมีน้ำใจคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่นำผลไม้ส้มนำไข่ไก่นำน้ำดื่มมาให้ทีมงานทุกคนเลยโอ้โหซึ่งเราตกใจมากถึงท่านไม่ได้ร่วมแสดงแต่ท่านมีน้ำใจเพราะว่าท่านบอกว่าเพื่อนเปิ้ลเพื่อนต่างถิ่นมาท่านก็ต้องดูแลในฐานะท่านเป็นคนกกอกสุดยอดมากแบบโอ้โหจิตใจมิตรภาพที่ดีงามน่ารักมากๆคุณนวรัตน์ที่สำนันไปที่บ้านเลยไปให้กำลังใจพ่อแม่น้องชมพู่แล้วก็ไปอธิษฐานรูปน้องชมพู่
ครับ ครับ ครับ
ว่าให้ ไปจุติเป็นนางฟ้าน้อยๆบนดวงสวรรค์นะฮะดวงดาว
ครับผมตอนนี้เผยได้ไหมครับว่านักแสดงมีใครบ้าง
ได้ครับก็จะมีนะฮะอ่าเน้นๆก็จะเป็นกลุ่มสองกลุ่มกลุ่มกกอกกับกลุ่มกรุงเทพดาราก็กลุ่มกกอกก็จะมีเต๋าเศรษฐพงศ์นุชวิลาวันอาสยามซึ่งเป็นคู่พระคู่นาง
แสแสแสดงเป็นอะไรกันบ้างบทบาทอะไรบ้าง
อ่า อย่างเต๋าเศรษฐพงศ์เขาก็จะเป็นไอ้หนุ่มลูกทุ่งชอบร้องเพลงส่วนนุชวิลาวันก็จะเป็นสาวบ้านนาบ้านทุ่งสวยงามแต่งชุดไทยพื้นเมืองลายครามรำฟ้อนเก่งอะไรประมาณนี้ก็เป็นหนุ่มสาวชาวไร่ชาวนาแล้วก็จะมีอ่ามุกตลกมีวิถีชีวิตมาเกี่ยวข้องแล้วก็มีการทำบุญทอดพระป่าทอดกฐินโดยทีมดารานำทีมโดยพี่อุ๊บวิริยะแล้วก็คุณกิ๊กนวรัตน์แล้วก็มีราตรีแตนราตรีวิทยวัฒน์มีสิตางสวัสดิ์ต่อ
แสดงเป็นอะไรครับคุณตา
มีอ่าสิตางก็จะเป็นดาราในกรุงเทพก็จะเหมือนเน็ตไอดอลคือคืออ่าคุณนวรัตน์คุณคุณนวรัตน์ก็แสดงเป็นคุณนายไฮโซ เป็นภรรยาคุณแลมโบ้อีสานที่เป็นรัฐมนตรีคุณแลมโบ้เป็นนายทุนด้วยนะร้องเพลงด้วยส่วนพี่อุ๊บเองก็จะเป็นนักปั้นไฮโซพาพระเอกใหม่ครูชาไทยไปร่วมงานอรชรเชิญยิ้มก็จะเป็นอ่าดาวตลกหญิงนะฮะส่วนฝั่งนู้นก็จะมีอ่าต๋องต๋องชวนชื่นใช่ไหมฮะที่จะเป็นเพื่อนพระเอกนะเขาเขาจะมีลูกคู่ลูกรับกันอะไรประมาณนี้นะครับสนุกสนานแน่เลยเพราะว่าแต่ละคนก็โอ้โหมืออาชีพอยู่แล้วด้นกันสดๆเลยนะครับตรงนี้
กลัวจะมีดราม่าไหม
มันมีอยู่แล้วแต่เราไม่สนใจเพราะว่าเราอย่างที่บอกว่าเราทำเพื่ออะไรเรามีเจตนาอะไรและที่สำคัญมันมีเราเข้า ตามตรอกออกตามประตูทำตามกฎกติกาเราทำหนังสือยื่นไปถึงผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารถึงกำนันผู้ใหญ่บ้านทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อยหมดมีเอกสารเป็นหลักฐานดังนั้นติ่งเติ่งใครจะมาดราม่าทำเรื่องหรือยังอะไรหรือยังไม่ได้เพราะว่าแล้วตรงถนนกกอกเราสามารถที่จะขับไปขับมาถ่ายรูปได้เพราะว่ามันเป็นของหลวงไม่ได้เป็นของคนใดคนหนึ่งนะครับที่สำเร็จคือ ปิดกล้องเรียบร้อยแล้วในวันนี้จะพร้อมกลับกรุงเทพแล้วก็มีกำหนดกำหนดฉายกลับมาก็ตัดต่อมีกำหนดฉายประมาณราวเดือนกุมภาพันธ์มีนาและที่สำคัญตากล้องเราคุณภาพคุณปัญญานิ่มเจริญพงศ์ซึ่งเป็นตากล้องตุ๊กตาทองระดับแบบมือโปรของเมืองไทยคือทำงานทำงานกับท่านมุ้ยมาแล้วนะฮะทีมงานทุกคนมืออาชีพมากไม่ใช่ไก่กากะโหลกกะลานะครับตรงนี้และที่สำเร็จลงได้ก็มีบางคนนะฮะที่ อาอาจจะเห็นต่างสิ่งไม่เสมอกันมาดูถูกดูแคลนว่าโอ้หนังจะสำเร็จเหรอจะได้ทำเหรอเห็นไหมสำเร็จแล้วค่ะปิดกล้องแล้วค่ะเตรียมมีโปรแกรมแล้วค่ะหนังเก้าเพลงด้วยครับคุณภาพทีมงานคุณภาพทุกคนมือโปร professional นะครับตรงนี้
ครับพี่อุ๊บครับเหมือนมีกระแสข่าวออกมาก่อนหน้านี้ว่าพี่อุ๊บเนี่ยใช้การถ่ายเป็นการบินโดรนแล้วข้ามบ้านของใครโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตอะไรเงี้ย
โอ้ย คนเราป่วยเนอะคือคนเราถ้ามัน มันมันรู้สึกว่าไม่ happy มันก็จะไม่ happy เราไม่ได้ให้ค่าเราไม่ได้ให้ความสำคัญกับคนบางคนแต่คนบางคนดีมากนะอย่างพ่อแม่น้องชมพู่หรือป้าถอนตาม็อกหรือชาวกกอกอีกหลายๆคนที่มาให้ความร่วมมือมาให้กำลังใจมาร่วมเล่นมาดูมาถ่ายทำมาทุกคนน่ารักมากก็ทำให้กกอกคึกคักซึ่งพ่อแม่น้องชมพู่บอกว่าขอบคุณพี่อุ๊บมากและเหล่าดาราทุกคนที่มีชื่อเสียงแต่ไม่ยิงเลยทุกคนมาสร้างความสุขสนุกสนานให้กับกกอกเขาเป็นครั้งแรกที่มีการถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วเขารู้สึกว่าเขาตื่นเต้นกันแล้วที่สำคัญดาราไปบ้านเขาไปให้กำลังใจเขาเขาบอกเขาไม่เคยคิดเลยเขาเห็น นวรัตน์ยุทธนันท์เห็นทุกคนอยู่ในจอแต่วันนี้ได้เจอตัวจริงเขามีความสุขมากที่สุดของที่สุดนะฮะตรงนี้ส่วนคนบางคนที่อาจจะที่ว่าเขาอคติคนบางคนที่มันจิตใจร้อนรุ่มมันเหมือนหมาจนตอกเห่าโดรนมันมันก็จะไม่มีความสุขนั่งหน้าบ้านเฝ้ารับหินอะไรมีดอะไรประมาณนั้นซึ่งมันไม่ใช่พี่ไม่ต้องทำอย่างนั้นหรอกพี่เข้าไปพูดตรงว่าพี่อุ๊บชัดเจนตรงพูดจริงทำจริงเพราะเราเด็กช่างกลเก่านะฮะเราจริงเรานักเลงเราก็นักเลงเก่านะฮะตรงนี้เราก็ไม่อยากไปยุ่งวุ่นวายวอลแวร์กับคนที่เรารู้สึกว่าเราไม่ happy คนที่ศีลไม่เสมอกันนะฮะเพราะว่าคนที่ดีน่ารักมีเยอะกกอกนะครับคนไหนที่เราคิดว่าเราคบไม่ได้เราไม่ happy เราก็ไม่ยุ่งเราก็ไม่เกี่ยวเราแต่ตรงนั้นพูดตรงว่าถ้าไปกกอกพี่จะต้องตอนเย็นๆนะฮะแดดโพเพมันวิวมันสวยอากาศสวยพี่จะนั่งรถซาเล้งป้าถอนขับอ่ะขับรถซาเล้งอ่ะแล้วก็มีพี่อุ๊บแล้วก็มีสีตางก็นั่งก็เซลฟี่ถ่ายไลฟ์สดมันจะทุกครั้งก็จะติดบ้านใครก็ไม่สนใจเพราะว่าเราถือว่าเป็นถนนเหลืองถนนหลวงถนนรัฐบาลเรามีสิทธิ์ไปได้ทุกที่เราเป็นคนไทยและที่สำคัญเราเรามีเงินเราไปได้ทั่วตรงนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องของนานาจิตตังก็จะมีติ่งเติ่งบางคนที่เข้ามาต่อว่าต่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้แต่ส่วนมากนะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ชื่นชม เพราะว่าเขาเห็นพี่อุ๊บทำจริง และการทำงานแบบนี้มันไม่ใช่บาทสองบาทมันเป็นแสนแสนล้านล้านนะครับคนที่จะทำต้องมีสัจจะและต้องมีความมุ่งมั่นมีจิตใจที่จะทำนะครับ
ครับพี่อุ๊บครับแต่ยืนยันว่าทำทุกอย่างถูกต้อง
ถูกต้องอะและที่ที่แล้วมีบางคนบอกทำเพื่อสนองตัณหาตัวเองทำเพราะว่าต้องต้องการไปเยอะเย้ยหยันเยาะเย้ยคนบางคนไม่ใช่
การขออนุญาตทุกอย่าง
โปรเจกต์นี้มีมาก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์บาดหมางใจกันอยู่แล้วนะครับถ้าเข้าไปดูเทปอัมรินทร์นำเสนอตั้งแต่กกอกตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับตรงนี้
ครับ ครับพี่อุ๊บครับเราตั้งเป้าหมายยอดของคนดูไว้เท่าไหร่ครับ
ก็เราทำหนังเราก็อยากให้ประสบความสำเร็จเราคาดหวังว่าทำให้ดีที่สุดทำให้ถูกใจคนดูทำให้หนังนะฮะมันต้องมีครบรสและมันต้องมีข้อคิดนะฮะตรงนี้ก็อยู่ที่อ่าคนจะเสพจะชมนะฮะเพราะว่าตรงนี้เรา ทำด้วยความรักทำด้วยความผูกพันทุกสิ่งทุกอย่างเราทุ่มเทแล้วเราก็คาดหวังว่ามันจะทำให้คนดูแล้วชอบมีความสุขสนุกสนานกับเนื้อหาสาระของหนังนะครับตรงนี้
เอากี่ล้านดีครับพี่อุ๊บ
ก็แล้วแต่หนังไม่ไม่ต้องหรอกล้านหนึ่ง
ร้อยล้าน
<laughs> ก็แล้วแต่ฮะตรงนั้นก็เดี๋ยวเราดูกันต่อไปแต่เราอยากให้ทำให้มันดีที่สุดถือว่าอย่างน้อยสิ่งที่เราเคยพูดสิ่งที่เราเคยพูดต่อหน้าสื่อต่างๆมันเป็นความจริงแล้วเปิดกล้องและปิดกล้องแล้วครับตอนนี้นะครับ
ฝากหน่อยครับ
ก็อย่าลืมนะครับเป็นผลงานอีกผลงานหนึ่งทั้งเป็นที่ปรึกษาเป็นที่ นำแสดงด้วยเป็นอะไรหลายๆอย่างจริงๆนะต้องขอบคุณคุณสมยศศรีสมบูรณ์ผู้สร้างผู้อำนวยการสร้างผู้กำกับการแสดงนะครับที่ทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้สวรรค์บ้านนอกกกอกเดอะซีรีส์สำเร็จไปด้วยดีแต่ก็จริงๆนะคนเราก็มีรักโลภโกรธหลงพี่อุ๊บเองก็ยังมีความสะใจนะที่ทำให้บางคนจุก
ครับ
เจ็บ <laughs> จุกอกเกือบจะลงแดงตายร้อนรุ่มนะฮะตรงนี้เราไม่ต้องจริงๆเราไม่อยากคิดตรงนั้นแต่บางครั้ง คือการที่เราเข้าไปเราทำถูกต้องแล้วเราไม่ได้ไปสร้างศัตรูหรือไปไปทำให้เกิดมีปัญหาแต่เขาคิดไปเองนั่นก็คือเป็นสิทธิ์ของเขาแต่เราจะบอกว่าเราทำสำเร็จแล้วนะครับตรงนี้ติดตามชมกันต่อไปนะครับฝากด้วยนะครับสวรรค์บ้านนอกกกอกเดอะซีรีส์นะครับ